อ้าวยาวมาก
ชีสยืด
เพื่อนขอถ่ายรูปก่อน
ไปถ่ายรูป
ถ่ายเลยถ่ายเลยนี่วางแบบนี้นะ
ไม่
พอเราจะไปกินอย่างอื่นด้วยไงเนาะ
ตัววิ
ร้านนั้นก็เปิดอยู่เดี๋ยวเราไป
น่ากินมาก
เอาเอ็นไก่เลยไม่ชอบเลย เราจะเอาอย่างอื่นด้วยไหม
เอา หวานเขาจะมีข้าวเหนียวด้วย
กินก๋วยเตี๋ยวเนาะกินก๋วย
มีก็ เห็นสาวเข้าร้านนี้คือแบบ อันนี้คือดูไม่ออกว่าใครหอมหอมหอมต่อหอมนะคะ หอมต่อหอมหอมเล็กหอมใหญ่
หอมเล็กกับหอมใหญ่
อะไรเขาบอกกันเลยทั้งนั้น
อันนี้หอมกว่ากัน น่าจะหอมทั้งสอง
มีร้านพิซซ่าได้เราไปดูเนาะ
อุ้ย ร้านพิซซ่า
แล้วเราไปดูพิซซ่าตรงนั้น
ร้านพิซซ่า
พิซซ่าด้วยเหรอ
เปิดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีนะ
อ๋อมีร้านพิซซ่าด้วยนะคะ
มี
มี
ที่เซ็งจุนก็สั่งได้11 12
ใช่
เราไป
เหมือนตอนนี้เหมือนคนไทยนำเที่ยวเลยนะคะ
เอาไปสั่งพิซซ่าแล้วเขา
หน่อยกว่าเมีย
มันที่อย่างก่อนตั้งที่อย่างก่อนตั้งสอง
ไม่เป็นไรหรอกเราแค่เดิน
เดี๋ยวไว้
เราเดินมานิดนึงนะคะ
เขาไม่ชนเราหรอก
<laughs>
ตัวเล็กมากเลยเนาะดูหนูสิ
ตัวเล็กมากเลยเนี่ยหอมเล็กหอมใหญ่
แล้วอุ้ยนี่สูงตั้งแต่เอ้ยไม่สูงนะไม่รู้ว่าไปกินนมโรงเรียนไทยเยอะไปเปล่าไม่รู้
<laughs> อันนี้ร้า
ว่าตอนเด็กอ่ะเตี้ยๆเอง
นก่อสร้างนะคะ ร้านก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ
สั่งพิซซ่า
ไปพี่ใหม่
มา
เดี๋ยวเราข้ามไปก่อน
วิ่ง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 
เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถชนนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ไปสดเปิดเรียบร้อยเลยนะ
<laughs>
ทางนี้ก็มา
โอ้
อยู่ที่นี่นี่ไม่ต้องไปไกลเลยเดินออกมาก็ได้กิน
อะไรไหนร้านพิซซ่านะ
เอา
โอ้ย อยู่ที่นี่รถเยอะมากนะคะเหมือนเมืองไทยเลยนะคะถนนหนทางก็
ต้องเดินดีๆเนาะ
ของกินของใช้เยอะแยะนะคะ
ไปเลย
ไป
อุ้ยตรงนี้กับพี่เนาะ
ไก่ทอดด้วย
มีไก่ทอดด้วย
อุ้ย KFC
ไก่ FC
ไก่ทอดบ้านๆเรานี่แหละเนี่ยกินไหม ดูเนาะ กินเปล่า
เอาอยู่แล้วไง
ไปดูกินปะ
โอ
เอาอ้ยู่แล้วไก่
น่ากินมากเลยดูก่อน
อุ้ย
ดูก่อนอู
ข้าวเหนี้ยวอันนี้กุ้ง
เอาพี่กันเลย พี่กุ้งเลย
เอานี่อ่ะ
อ๋อ
มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ฮะเห็นสามตัว
เฮงสามตัวอ่ะ
เฮงสามโต
เห็นสามตัว
เดี๋ยวก็
พี่ไม่ชอบกินกุ้งนะ
ไม่ชอบกินกุ้งอ่ะ
เอาเฮงก็พ่อเราเขาสองเราสองคนเราเองนี่
เอา
พอแล้วเราเอาอย่างอื่นด้วยนะ
ไก่ทอดนะคะไก่ทอด
เฮ้ยทำไมพี่ไม่ชอบกินกุ้งเนี่ย
พี่นั้นไม่กินกุ้งเหรอ
ไม่ชอบกินกุ้งอ่ะ
โอ้อันนี้ชิ้นใหญ่มากอันนี้ก้อนเออนี่พี่
อะไรนะอันนั้นสามเพลงดิ
โอ
อ๋อนี่สาม้เอง
สามเฮงคือเท่าไหร่อ่ะ 70 บาท
ไก่ทอด สามเหง
สามเฮง 70 บาทเนาะ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะบอก 70
ไหนอ่ะ
โอ้ใหญ่มากนะ
ประมาณ
โอ้
โอ้โห
70 บาท
อันนี้คืออะไร
พี่ดูนี่ไม่ได้นะทุกคนเนี่ยชิ้นใหญ่มากดู
อันนั้นคืออะไร
โอ้ 70
โอ
เนาะ
บาทเอง
้
พี่กุนิ่มไรเงี้ยนะ
ไหนๆยกขึ้นตลอด
อยากขึ้นเลย
อันนี้คืออะไรเนาะ โอ้พอเราจะไปกินอย่างอื่นด้วยไงเนาะ
ใช่
ใช่เอา
เอาเอ็นมันเหงคือกันแข่งกันได้ให้ก่อนเนี่ย
ค่ะ ขายดีขายดีนะคะ
เดี๋ยวจะเอาไปเลย
ขายดีขายดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขายดีขายดี
โอ้ยโอ้ยแต่ก่อน
เพลงสามตัวพี่
ร้านนั้นก็เปิดอยู่เดี๋ยวเราไปถ่าย
เอ้ยนั่งกินได้หน่อยเออนั่งกิน
เอา
ในพิซซ่านี่คือใน
ได้แล้ว
นั่งกินได้นั่งกินได้
เดี๋ยวเราเอาเอง
ไก่ทอดเลยนะคะ
เอาเดี๋ยวจะจ่ายเขา
ไก่ทอดน่ากินมาก
เอาเอ็นไก่เลยไม่ชอบเลย ก็เอาเลย
เอาไม่ต้องมีเอาใส่แค่เดียว
มันไข่อันนี้เป็นเอ็นไก่นะคะ
เดี๋ยวจะเป็นเอ็นไก่
โอ้น้ำลายไหล
อันนี้เป็นปีกไงพี่
มีพุงข้างไหน
แต่
ปีก
ที่พุงชื่อเป็นพลานนั่นน่ะเอาข้าวเหนียวด้วยไหม
เพลงสามโต๊ะอ๋อหวานนะหวานพี่ถึงอะไรอ่ะน้ำพริก พี่เอาไปไหมน้ำพริก
น้ำพริก
เมากะ
เขาจะมีข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวอะ ไปซื้อก่อนนะคะ
อู้ มีเจเต้นเนาะ KFC เมืองเราอย่างเงี้ย
เดินออก
KFC เมืองเราก็ได้
เหรอ
KFC เมืองเขา
KFC บ้านเรา
KFC เมืองเรา
KFC บ้านเราเนาะ
KFC เมืองเราไง
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไก่ทอดสูตร
แล้วก็เนี่ยเอานี่ของใส่กางเกงนะ
โอ้ไก่ทอดสูตรหาดใหญ่นะคะ
แล้วก็ไอ้
เออมาจากหาดใหญ่
นั่น 3โลแล้วก็เอ็นไก่ทั้งเทไข่
โอ้ <laughs> ไก่ทอดสูตรหาดใหญ่
นี่มือนั่นนั่นน่ะ
ขายดีนะคะโอ้ เห็นสาวเข้าร้านนี้คือแบบคนเยอะเลยนะ
ตัวน้ำชบหรือเปล่า
<laughs> นะคะเราจะมาร้านพิซซ่านะคะร้านพิซซ่าที่นี่ ไปดูนะว่ามี
เขาจะมีอะไรนะของดื่ม
นั่งได้
อ๋อนั่งกินได้
ใช่
นั่งกินได้นะคะ อันนี้คืออ๋ออันนี้นี่คือว่าพิซซ่าแบบนี้
กล่องพิซซ่า
ตรง
สั่งก่อนไหมสั่งก่อนแล้วก็
เฮ้ยเขามีส่งแบบด้วยนะ
ใช่
โอ้มีส่งแบบเป็น
ถึงบ้าน
ร้อน
ส่งที่เพื่อนอย่าง
บนห้องมา
delivery
เออเดวิเดวิเดวิดี
delivery
แล้วก็
เนี่ย
เลลี่เวอรี่ เลลี่เวอรี่
สาวก็บอกที่พูดไม่ค่อยเป็นนะ
เลลี่เวอรี่
นั่งเลยนั่งเลยเราเอาอะไรดี
เดลิเวอรี่
delivery
เดลิเวอรี่นะคะเขามีการส่งแบบนี้ด้วยโอ
โอ้มีน้ำด้วย
ต
้
อนหนูไปเชียงรายนะ
พี่หอมนมพี่หอมนมอ่ะ
คลาสสิก
หนูกินพิซซ่าไม่เป็น
ที่ใหม่
ไม่กินไม่เป็น
กินไม่เป็นนะคะแต่ก็จะลองดูว่าจะกินเป็นไหมนะวันนี้
ถูกมากนะทุกคนเนี่ยแก้วละ1,000เนาะ
นี่เมนู
ฮะ
แก้วละพันเองอ๋อ
เพียงหนึ่ง 1,000ก็คือ25 บาทนะคะที่นู่นนี่เริ่มต้นที่40-50 บาท
ใช่ใช่ใช่
โอ
นะเนาะ
ใช่ใช่
้
ที่พวกนี้ 40-50เนาะมันไม่ได้ราคาเนี้ย
ถูก ใช่ใช่ พิซซ่านี้เขามีขนาดกับเพื่อนเหรอ ไหนไหนไหน
นี่
อ๋อนี่นะคะพิซซ่า
โอ้เอ้ยนี่ปูอัดใช่ไหม
อ๋อมี ใช่มีประมาณนี้
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรา
ตั้งแต่อยู่เมืองไทยเคยกินครั้งหนึ่ง
มีอันนี้คืออะไรอะฮาวาย
ฮาวาย
อันไหนอร่อยแนะนำเลย
ฮาวายแล้วก็อันนี้ปูอัด
อุ้ยมีปูอัด
อันนี้คือ
อยู่ใกล้ร้านน้องหอมนะคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ก็ชีส
พี่เอาไหน
ฮะ
อ๋อชีสไปก่อนแล้วก็เอาอย่างอื่นนางไง
อันไหนแบบอร่อยอร่อยก็
ชีสอร่อย
อ๋อชีสเหรอ
เอานั้นเลย
ชีสก็คือชีสล้วนเลยเนาะ
โอ้ชีส
อันนี้มิสซีดานถึงกลางนี่
มีอันนี้เขาก็ใส่แต่ว่ามันจะใส่แบบว่าเหมือนอาหารทะเลจำนั่นน่ะเนาะแฮมอ่ะอันนี้แฮมอันนี้อร่อย
อันนี้น้องใส่กรอกอ่ะ
โอ้อันนี้เหี่ยมา
ไส้กรอกอันนี้แฮมแฮมจะอร่อยสุดแล้วมั้งหนูว่า
โอ้ย
มันมีไส้อะเปะ
อ๋อ
มี
กระเหือ
ไส้เดียวกันอะ
หาเหงมีไซส์เดียว
หาเหงอะ
ปิดไฟเลย
ไซส์เดียวเนาะก็คือไซส์เท่ากล่องนี่แหละเนาะ
ไซส์นี่
อ๋อไฟเอ็น
ก็คือมีไซส์เดียว5,000นะคะทุกคน
5,000
5,000ก็
ร้อย
120 บาทเนาะ
ร้อยกว่าบาท
120 บาท คุ้มนะคะทุกคน
ค่ะ
ที่นู่นนะถ้าไม่มีตังค์400 กินไม่ได้นะพิซซ่าถ้าแค่เล็ก
เอาชีสเนี่ย ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
เปีย
ใช่จะแพงกว่า
300 400อ่ะหาดใหญ่
โอ้แพงมากตกใจ
ไออันนี้ก็เมาไว้ฮะเนาะอันนี้ก็มาจอมเนาะ
เตียหน่อย ไม่ก็หาย
ละละกลัวหาย
ก็หายไอ้ก็หาย
เอานี่ ผมสั่งอันนี้แล้วนะชีสหนึ่งแล้วก็อันนี้พี่ๆเลือกเลยจะเอาอะไรกัน
ไม่เป็นไรเก็บไว้ให้
เอาอันก็ไล่กัน
ผมสั่ง
เอาอัน
เนาะ
ชี
ก็อะไรกัน
ใจอ่ะ
สแต่ว่ามันดิมีเนยมีอย่างไร
กินตัวกันเนาะ
อันนี้ก็แหละ
นี่ก็อะไรเนี่ยกินตัว
ใจอ่ะ
เอาอันเดียวอ่ะ
กันเนาะ
โอ้มันไม่หมดโอ้มันไม่หมด
ก็ไม่หมดโอ้ตอนไปเชียงไฮ้อุ้ม
แล้วก็เอานี้หนึ่ง
มันกินเป็นนะ
กินเป็นเนี่ยเอามาเจียงตุง3 วันไอเชียงอ่ะ
สองอัน
อ่า
3 วันค่อยกินอีปอดกินกัน
น้
<laughs> เขาบอก
สามวันใจสิง
ำเอาอะไร
อุ้ยมีน้ำอะไรด้วยใครอยากกินน้ำเปรี้ยวๆแซ่บๆไปอ่ะ
เอาน้ำมา แซ่บๆก็ต้องใส่พริกนะ
โซดาใช่ไหมอันนั้นมันโซดา
ก็ต้องใส่พริกนะ
น้ำแดงโซดามะนาวไม่เหรอเอาน้ำแดง
ต้องใส่พริก
อันนี้เนาะอันนี้เนาะไปซัง
โซดามะนาวหนึ่ง
น้ำแดงโซดาอ่ะ
นี่เนาะนี่
น้ำแดงโซดามะนาวอร่อย
นี่เอาสีฟ้าเนี่ย
มีแต่ภาษาอังกฤษนะคะอ่านภาษาไม่อังกฤษเลย
บูฮาวาบูเลมอน
เดี๋ยว
อันนี้เป็นบูเลมอน
น้องของหนูนี่ไม่รู้จักเสื้อเอาเนี้ย
เอานี้ไม่รู้จะ
เอานี้
บูเลมอน
ซื้ออันนี้ก็เอานี้ นี่อะไรอ่ะ
เหมือนใส่อัน
อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
ผักเครือ
แล้วก็อันนี้เป็นบูเลมอน
เหมือนใส่น้ำตาลจ้ะ
มันผักเครือเนี่ยเอานี่เนาะมันอันนี้
ใส่ ไม่ใส่โซดาเนาะ
อ๋อ
เอ้ยไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ชี้
ของอ้วนนี่เอานี่
อันนี้เอาอันนี้ค่ะ
เอาเอานี้เอานี้
นี่ขนาดเชียงตุงน้องหนูยังไม่รู้เลยเอานี้ค่ะทำไมเมืองใหญ่น้องหนูนี่สุดยอดเลย
มีนมเย็นนมเย็นน่ากิน
ใช่
เนาะ
น้ำแดงโซดามะนาวนี่หมูอาม
ใช่ไปรอกินนะคะ
เนาะมีโซดา โซดาน้ำใช่ไม่ค่อยเข้ากันถ้ามีแบบนี้มันถึงจะเข้ากับพิซซ่าคิ้วเป็นอ่ะน้ำแดงโซดานี่เอามันเย็น
โอ้มีนี่ก็นะสลัดลอยแก้วก็นะ
เปรี้ยวใช่ไหม
สลัดอุ้ยของชอบเลยอะ
อะไรอ่ะ
สลัดลอยแก้วชื่นใจสุด
หนูอยากกินพี่ใหม่
ๆมีวะ
ชอบหนูก็อยากกิน้เอา
โอ เดี๋ยวค่อยซื้อไปที่บ้านด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมากินนะ
เออเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากิน
แท็กซี่ก็ผมก็
เข้านั่งกินเนี้ย นั่งกินดีกัน
เอาอันนี้ติดมาทำไม
อันนี้คือราคาป้ายที่ร้านหนูใช่ไหม
เฮ้ย
เอามาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเป็นเสียเดี๋ยวเป็นเสีย
เออสลัดลอยแก้ววะมันไ
สลัดแล้วก็
สละ
ด้เป็นกล่องไว้อะเนาะ
เหมือนที่เขาแช่น้ำแล้วนะ
เป็นกล่องไว้ปะ
อุ้ยมันก็อยากส่งนะ
ผมชอบของโปรดเลยนะอร่อยเปรี้ยวๆ
ไม่เคยกิน เดี๋ยวอ่ะ
เขาจะขายกันเนาะ
หวานๆ เอ้ยนำมาจากไทยอะไม่ใช่กะใจเนาะ
ให้เราก็เร็วอะไป
เอามาตั้ง
เอามาจากไทย
มาจากเมืองไทยอ่ะอ๋อเอามาจากเมืองไทยนี่เนี่ยสลัดลอยแก้ว
แก้วได้ถึงนี้เนี่ย
เฮ้ยคิดว่าอยู่เมืองไทยเลยเนี่ย
ใช่
เนาะ
เนาะ
ของไทย
อุ้ยยังไม่เคยรู้เลย
ที่จริงอยู่เชียงตุงนี้
ไม่เคยรู้เลยสลัดอะไรแก้ว
เหมือนมา
ร้านสวยมากเลยนะทุกคน
ปากกัดก็
พี่ แต่งตัวแบบนั้นมากเลยแต่เรื่องกินเรื่องอะไรไม่ดูเรื่อง <laughs> เข้ากลุ่มนี่นะ
ทำงี้ดิ
ยกขึ้นดู ว้าวพิซซ่าเชียงตุงนะคะ
เลย
น่าวยาวมาก
ชีสนี่ยืดเลย
ยืดเลยสด สดเลยนะคะโอ้
เลย
thank you
กินร้อนๆแบบนี้อร่อยเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอถ่ายรูปก่อน
อ่ะถ่ายเลยถ่ายเลยอ่ะตักเองใช่ไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวตักให้
เดี๋ยวจะถ่ายรูป อ๋อนี่ไม่ยืดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ยืดแล้ว
เอ้ยไม่ยินแล้ว
<laughs> ไม่ยืดแล้วค่ะ
ก็คือถ้าเย็นก็ไม่ยืดแล้วเนาะ
นี่เขาเอานี้จับกินนะ
มันจะยืดอย่างนี้
นั่น ชิมดูก่อน
ยังไม่เคยกินนะ
ชิม
ชิมเลยชิมเลย
ไม่ใส่ซอสเหรอ
อืมใส่ช้อนแล้วนะ
ใส่ด้วยดิ
โอ้ยเชียงตุงตอนนี้เราแบบพัฒนาเยอะมากนะถ้าเราไม่ได้เข้ามาในเมืองนี้เราจะไม่รู้เลยว่าการพัฒนาของเชียงตุงนี้มันไปไกลมากเลยเนาะแต่เราถ้าอยู่เราอยู่แต่ข้างนอกเนี่ยอย่างเช่นหนองผานี่ก็ไม่ค่อยได้เข้านะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างนะ
<laughs>
นี่ที่จริงโหมีพิซซ่ามีอะไรหลายๆอย่างนะ
เราต้องกัดแล้วนะมันไม่ไหวเลย
เขาใส่อะไรกันอะเปิ้นแหบมาปัน
ซอสมะเขือเทศกับพริก จริงๆไม่ใส่ก็อร่อยนะเนาะ
ต้องใส่ดู
อร่อยเนาะ
อ๋อ
อืม
ใส่ซอสมะเขือเทศก่อน
อร่อย
นี่คืออยู่กรุงเทพนี้
อร่อย ร้อนนะเนาะ
อยู่กรุงเทพนี้คือกินแค่ครั้งเดียวเองนะตั้งแต่นั้นมาไม่ได้กินเลย มันก็จะกินอ่ะ
อืม ถ้าขยับก็มีร้านเปิดใหม่เยอะมาก
ซอสมะเขือเทศ
เนื้อ
ห้องน้ำเออเป็นร้าน
เนี่ย
KFC เหมือนฝั่งไทยเลยพิซซ่าด้วย
พิซซ่าเนี่ย
ไว้ไปบุกกัน <laughs> เออ
เนาะ เดี๋ยว ถ้าที่เด็กก็พัฒนาเยอะเนาะพัฒนามากเลย
เนี่ย อือหือ
อืม
ชอบกินแป้งมัน
ยืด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 อร่อยไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> อร่อย อร่อยนะคะเนี่ยน้องใหม่ขอไปชิมดูก่อนนะพิซซ่าเชียงตุงนะคะ เขามีอะไรนะสับปะรด
ไม่ชอบเหรอ
แล้วก็แฮม
ไม่ชอบไม่ชอบอันเนี้ยยังร้อนนามันนะ
สับปะรด
ฮะ
สับปะรด
มันจะกินนามันจะกินแป้ง
แฮมเหรอโอ้
อืมอร่อย ไม่ชอบอะไรนะ
มาชอบกินหน้ามันว่ะน้องหนุ่มนะเอาหน้ามันออกแล้วก็กินแค่แป้งนะคะทุกคน
จริงเหรอแต่มันอร่อย
อร่อยที่หน้ามันเนาะ อร่อย
อืมมัน
ที่น้ำ
ที่เครื่องมัน
กรอบมั่ว
มันแน่
ร้อนๆอร่อยเนาะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยมาก ค่าเห็นนี่ถือว่าคุ้มมากนะทุกคน
ใช่
120 บาทนะคะถาดใหญ่นะ
ถาดนี้เนาะถาดนี้
มีกี่ชิ้นอ่ะ2 4 5 6 7 8ชิ้นนะคะเนาะ
8 ชิ้น วัน100 กว่าบาท
120เนาะ
ไว้เถอะ
คุ้มชิ้นมันไม่ได้นะพี่200นะมีแค่4ชิ้นเองเล็กๆอ่ะ199อ่ะ
อืม โอ
ใหญ่ให้ญ่กว่าจานนิดเดียวเองมีหั่นสีอ่ะไม่เก่าๆอ่ะเดี๋ยวมัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นนี่เป็น
เออมันก็คง
ก็
แฮมเนาะ
รสชาติก็เป็นแบบนี้แหละก็เหมือนกันเนาะ
นี่เขาเหมือนอันไม้ตีแบ่งอะปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย
อืม อันนี้เขาน่าจะเรียนที่เมืองไทยมาเนาะ
อืม เนาะ
อืม
นุ่มดี แป้งก็ไม่หนาจนเกินไปเนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะกำลังพอดีเลย
กรอบๆเนาะ
ถึงแล้ว
น้องคนหนุ่มชอบกิน สัก พิซซ่าเชียงตุงมากกว่า กินของฝรั่งนี่ไม่เคยเป็น
ไปเขาไปกินก่อน
ลืมไปลืมไป
ตลกมากเลยนะ
โอ้ใส่ซอสอะไรอ่ะ
แปลกมากน้องหอมบอกว่าอร่อยอร่อยแต่ไม่ชอบกินค่ะ ใช่ไหม
ไม่ชอบกินค่ะ
อร่อยแต่ไม่ชอบกิน
แต่แล้วไม่ได้ชอบกินนะคะกินแบบของฝรั่งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ของฝรั่งอ่ะเนาะพิซซ่าเนี่ย
ของฝรั่งเนาะ
ใช่ของฝรั่ง
ของฝรั่งเนาะ
ที่ไม่
ดู
ไม่ค่อยเห็นหน้า
มืดๆอะนะ
มันเป็นฟิลเตอร์ของไอจี
เราจะกินดูนะคะพิซซ่าเชียงตุงอร่อยนะใหม่ก็กินไปครั้งที่สองเองนะกินที่กรุงเทพบอกกินครั้งนี้
โอ้บอกครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สองก็ตอนนี้ก็กินนั่นเนี่ยเอาบอกมาเกิน
เหมือนมันใหญ่ไปอะมันกินหวานอยู่
อันตีเบอร์11 12นั่นเนาะ
อันนั้นอร่อยเนาะเดี๋ยวสีสองอันนั้น
โอ้กรอบมากเลย
แป้งกรอบเนี่ยโคตรอร่อย
โอ้ใครกินก็เป็นกรอบย่าเออเป็นกรอบภาษาอังกฤษเนาะเออขอบไปเนาะ
แป้งกรอบแบบบางอ่ะอ๋อ แป้งเน้นๆเลย
เน้นๆอร่อย
อร่อยไหมคะ งามงามทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเอาเข้าปากทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด
ก็ว่าเอา
อลังการมาก เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้เนาะยังไม่มีอะไร
อิ่มแล้วค่ะ
กินแบบอร่อยอร่อยมาก
ว้าว เข้าปากทั้งหมดเลยพี่
พอแล้วนะพอแล้วหมดแล้ว
กินก่อนนะนี่นะ เหลือเยอะเลยนะ
แต่ละคนนี่โอเค
เยอะเลย
โอ้อันนี้คือซีดอย่างเดียวนะคะ
ชิมไหม ชิมไหมหอมนุ่ม
วิน่าจะเออไม่เอาดี
ชิมไหม
จะไปช่อนมันจะอร่อยไหม
กว่า
ซอนอร่อยอะ
มันไม่
อ๋อได้ใส่ยากันนะ
โอ้ยทั้งหมดเรากินไปเท่าไหร่นะ
15,000
15,000นะคะ หาร3เลยคนละ5,000 จาร์ดนะคะ ก็คุ้มมากนะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่แล้ว
แล้วก็ทั้งพิซซ่า แล้วก็ทั้งน้ำนะคะวันนี้อิ่มเลยนะคะ
อย่าลืมนะเนี่ย อย่าลืม ผมเสื้อพี่ใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวลืมไม่ได้นะ
<laughs> ที่จริงน่าจะเอาไว้ตรงนู้นนะ
ของดี
โอเคนะคะ เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ที่นี่ถ้าอยากจะกินก็เขามีส่ง เดลิเวอรี่
Delivery ส่งถึงบ้านนะคะ
เดลิเวอรี่ ส่งถึงบ้านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากที่ได้มาเจอน้องหอมนะคะ แล้วก็
ดีใจมากนะคะ
ค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ <laughs> กระดิ่งกระดิ่ง
แล้วกดกระดิ่งให้เรากระดิ่ง <laughs> โอเคนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย มีคน
ตกใจ อ๋อ อันนี้เป็นออกอะไรเนี่ยเนาะ
ใช่
นี่เห็นไหม อร่อยใหม่สไตล์ญี่ปุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปอันนั้นละเอาอยู่ในเก้า
เฮ้ยอันนี้จะเอาอะไรนะ
สงสัยไงก็
เฮ้ยทำไมมันไหววืดไหววืด
เมื่อกี้ ลืมขึ้นไล่เลยนะ
เขาดึงไง
เนาะ
เดี๋ยวนะ
ข้างบนนู้นมันจะเป็นเหมือนที่เขาสั่งอาหารนะใช่
สั่งของแล้วก็ยืนออกมานี่นั่นนะเนาะ
อ๋อ
กับโรงอาหารอยู่นี่ไง
นี่นะคะมีส่งแบบนี้ถ้าใครจะกินอยากกินก็โทรสั่งได้นะคะเนี่ยไม่มีเบอร์โทรติดต่อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
เบอร์เจ้าของร้านมีใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
โปรโมทให้หน่อยเจอ
ขอเบอร์เจ้าของร้านนะคะ
เอ้
พี่อยู่ที่ไหนพี่อยู่
ย
น้อง
ประเทศไหม
น้องผา
น้องพา
อุ้ย
ฮะ
ยังก็เป็นรูเนี่ยนะอ๋อ
น้องพาแต่นะ
น้องผาวันกลางหน้านี่แก
คิดว่าจะให้ดูเลยตัวทำอย่างนี้
อ้า
โอ้แต่คนเล็กอ่ะ
ได้
คนเนี่ย
ไม่ออก
เอาเหรอ
คนเชียงตุงเขาถามว่าพี่เขาเป็นคนที่ไหนเขาบอกว่าเป็นคนเชียงตุง
อ๋อโอเคนะคะ ไปแล้วเนาะ
พวกเราช่างกล้านะคะทุกคนขอเบอร์เจ้าของร้านนะคะ
แล้วร้านก็จะให้ไหมเนาะ
พอแล้วก็ให้ความที่
มันอยู่อ่ะ
อะไรอ่ะโทรสั่งของได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เพื่อมีคนโทรสั่งของอะไรแบบนี้
ก็เอาไปดิ
สั่งพิซซ่าอะไรเนี้ยเนาะไหนเบอร์โทรอะ
ขอไปซีนี่ไงขอที่พี่เขาอะ
พี่เขาบอกได้เลย
ไหนเราจะเย็นสละร้อยแก้ว
อ๋อ
เอา
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อเขามี
อันนี้เอาไปเลยเพราะว่าหนูอยู่ใกล้แค่นี้เองหนูเดินมาซื้อก็ได้
โอ้สั่งส่งถึงตีแล้วเนาะ
เออนี่โทรสั่งได้เลยนะคะ
สละร้อยแก้วขายเท่าไหร่นะจ๊ะ
เฮ้ยเราจะไม่ลืมอะไรพี่โทรศัพท์พี่ไปวางไว้ตรงนั้น
โทรสั่งเลย
แก้วละหัว
092-253-213367 นะคะโทรสั่งได้เลยนะคะพิซซ่าเชียงตุงนะคะ
พี่จะซื้อใช่ไหมอันสลองรองแก้วอะไรนะ
อ๋อนั่นนะ
สลองรองแก้วแล้ว
ก็คือกันว่าสลองลงแก้ว
ชอบกิน
สลาลอยแก้ว
โอ้
เที่ยวไหม
สลาลอยแก้วนี่บอกว่าสลองลองแก้วอ่ะสลองลอง
พี่จะซื้อไปไหม ตะลองลองแก้ว
<laughs> เท่าไหร่นะแก้วเท่าไหร่นะ
สละ นี่ไง สละลอยแก้วแก้วละเหงสามเนาะพี่น้องเหงสามหนูเอาแก้วหนึ่ง
สลาลอยแก้ว แก้วหนึ่งเองสามอ่ะ เอานี่เอาแก้วหนึ่ง
พี่ใหม่เอาแก้วหนึ่งเหรอ
เอออิ่มอ่ะ เอาแก้วหนึ่งนะคะอยากกินมากๆลองไปกินดู
พี่ใหม่มา เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็เย็นอยู่แล้วใช่ไหม
น้องหอมหนมเอาไหม
เอาลองเอาลอง
เอาคนละแก้ว
โอ้สุดยอดสุดยอด
ไหน
อันนี้จะเป็น
สไตล์ญี่ปุ่น
กลุ่มรถที่ทักเหล็ก
อ๋ออ๋อโหลดอันติเปิลอันขีบบิ๊กไบค์จ้ะ
ก็คือใหญ่ ใช่ใช่ใช่กลุ่มรถบิ๊กไบค์น่าจะ
อ๋อ
อ๋อเปิดมีเป็นกลุ่มกันเนาะ
เป็นเจ้าของร้านนะฮะ
โอ
น่าจะเป็นเจ้าของร้านและนี่ด้วยนี่อันนี้ก็ใช่
้
อ๋อ
นี่ก็คือดังที่สุดของในท่าขี้เหล็กนะคะทุกคนกลุ่ม
ใช่ไหมที่เขา
พี่อันนี้พี่
รถนี้ใหญ่มาก
ไปเป็นกลุ่มมาเนาะ
เห็นรูปนี้ยังเนี่ยรูปเนี้ย
เห็นแล้ว
อ๋อ
สวยเนาะ
ใช่ใช่
มีรูปน้องตุ้ง น้องตุ้งว่าน้องอะไร
เอาร้านอยู่จุดไหนของที่นี่นะ
ลงมาจากป่าม่านนิดนึงก็ถึงแล้ว
ป่าม่านนะ
ไปถ่ายข้างหน้า
ป่าม่านนะคะ
ป่าม่านเอา
ประมาณ
ป่าม่าน
นี่ก็คือเนาะ
เราไม่ใช่ คนในท้องถิ่นไงน้องหอมเป็นคนท้องถิ่นนะน่าจะรู้
ได้ ก็จะรู้ดีกว่าเนาะ
ใช
อันนี้ก็คือเป็นทางไปสนามบินนะคะทุกคนถ้า
่ ทางไปสนามบิน
อันเนี้ย ถ้าเราลงมาทางนี้ไปตรงก็จะเป็นสนามบินก็คืออยู่ตรงนี้เลยทางขวามือนะคะถ้ามาก็ร้านน้องหอมก็อยู่ตรงนู้นเนาะตรงแยกตรงนู้นนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือร้านขายไก่มีทุกอย่างเลยทุกคน
อ๋อ ใช่ ไก่ มีทุกอย่างเลย
ตอนเย็นน่ะเขาจะเหมือนตลาดนัดเลยนะตรงนั้นขายเต็มไปหมดเลยของกินนะใช่
ขายเต็มไปหมดเป็นแถวเลยเนาะ
เยอะเลยเดินออกมาหน้าบ้านก็ได้กินแล้ว
ต้องมาเลยต้องมาเลย
ใช่
ใช่ กลางคืนนี่
อยู่ตรงนี้นี่คือแบบไม่ต้องทำกับข้าวเลยนะ
จะคิดถึงจะคิดได้เลย
ถ้าออกไปหนองผานิดนึงนี่ทำกับข้าวแล้วไม่ค่อยซื้อกิน
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอยู่ในเนี้ยเหมือนอยู่ในเมืองอะเนาะ
ไปแล้ว เออมันหากินง่ายยิ่งเนาะ
เหมือนมาอยู่ในเมืองนะคะหากินง่ายแล้วก็ไม่ต้องทำกับข้าวด้วยตื่นมาก็
โอ้
ได้กินแล้ว
<laughs> ได้กินแล้ว
ถ้าทางบ้านนอกของน้องคำนี้นะไปเก็บผักที่นามาก็กินก็ได้
<laughs>
<laughs> ใช่ถ้าเป็นบ้านเรา
แต่ว่าที่นี่ก็คือต้องหาเงินอะมาซื้อกับข้าวเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ที่นู่นก็คือเขาปลูกกันเองก็ไม่ต้องเปลืองเงินนั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราอยู่เนี่ยเราต้องทำงานหาเงินเพื่อซื้อข้าวกินนั่นแหละ
มา ทำนั่นก็ต้องซื้อทำเมียนทำมีติดปลูกอะ
มันห่างกันนิดเดียวเองนะที่จริงอ่ะใช่ข้างนอกกับในเมืองนิดเดียวเองนะมันก็ชีวิตการใช้ชีวิตก็ต่างกันนิดนึงนะ
ค่ะ
แต่เนาะฮะลงกับตังปุ่นก็ญี่ปุ่นก็ให้พักเนาะแม่ก็ทำกับข้าวกินเองปลูกสวนเล็กๆ
ใช่ใช่ ทำกับข้าวใช่
ใช่แล้วค่ะ
ไว้เนาะ
ใช่
ต่างกัน
ต่างกันนะคะ
ร้านน่ารักมากเลยเนาะ
ที่จริง เนาะ
ถูกด้วยนะคะทุกคนไม่แพงนะคะอร่อย
ร้านอ่ะ ใช่ใช่อร่อยด้วยไป
ไม่เคยยังไม่เคย
ไปนั่ง